สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่อยากจะแนะนำเครื่องเซาะร่องของ makita สักเครื่องหนึ่งซึ่งเราไม่เคยรีวิวตัวเครื่องเซาะร่องเลยนะครับเครื่องรุ่นนี้รุ่น 3501N นะครับก็คือมันจะมีเพลายาวเลยแล้วก็ตีไม้หนักๆได้แล้วมีคัตเตอร์ใส่คัตเตอร์ได้นะครับน้ำหนักก็จะ แบบนี้เลยนะครับสำหรับการตีงานก็อย่างที่เห็นในรูปเลยนะครับก็ตีร่องได้หรือว่าจะบางใบก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันครับว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างครับ ครับเขาก็จะบรรจุกล่องมาอย่างนี้เดี๋ยวผมเปิดกล่องให้ดูเลยนะครับแล้วก็จะบรรจุมาเป็นในลังไม้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีหูให้เรายกได้นะครับตรงนี้ ครับก็ ตรงกล่องเลยเขามีสลักนะครับแล้วดึง ก็จะมีลิ้นเปิดออกมาได้นะครับ ตัวกล่องเขาก็จะมี ใบ มีแมนนวลมาให้นะครับแล้วก็มี ใบรับประกันนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นกล่อง นี่ก็จะมี ประแจนะครับมาแล้วในกล่องนี้เขาก็จะแถมเป็น หินนะครับหินสำหรับรับ พวกใบผ้าใบอะไรเงี้ยนะครับ ครับสำหรับตัวเลื่อยเซาะร่องตัวนี้เขาน้ำหนักก็จะพอสมควรเลยนะครับตรงนี้มีฝาประกับนะครับแล้วก็มีใบมาให้นะครับ ครับสำหรับใบเขาก็แถมมาให้ด้วยนะครับเป็นใบ190 มิลหรือว่าประมาณ7นิ้วเกือบครึ่งนะครับไม่ถึงดีนะครับ24 ฟันแต่ถ้าท่านจะประยุกต์ก็คือใช้ใบ7นิ้วเราเลยครับ185 มิล K 200เราก็มีจำหน่ายนะครับหรือว่าจะเป็น7นิ้วรุ่นอื่นก็มีนะครับ ครับสำหรับแมนนวลเนี่ยก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ ของเราเรียกเครื่องเซาะร่องไม้นะครับครับเท่าที่ผมดูคืองานที่หลักๆเขาคืองานที่เราใส่ใบคัตเตอร์ได้นะครับใบคัตเตอร์คือเซาะร่องเนี่ยครับใบใหญ่ๆนะครับบางใบอะไรทำนองนี้นะครับบางใบเซาะร่องแล้วก็ใส่ใบเลื่อยวงเดือนที่เมื่อกี้ผมกล่าวประมาณ7นิ้วโดยประมาณก็แล้วกัน7 เศษ1ส่วน4หรือว่า185 มิลนะครับ ใบเลื่อยก็ได้ใบคัตเตอร์ก็ได้นะครับ ครับสำหรับตัว body เขาก็ เป็น body เหล็กทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราดู nameplate ก่อนก็ได้นะครับเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นรุ่น 3501N นะครับตัววัตต์เนี่ยก็คือ 1,160 วัตต์วัตต์ก็เยอะพอสมควร 6,500 รอบต่อนาทีนะครับตัวนี้จุดเด่นก็คือ Made in Japan นะครับตัวนี้ก็คือทำในญี่ปุ่นเลยนะครับ สำหรับสเกลเขาก็มีให้0ถึง10นะครับเป็นระดับของความลึกนะครับ ตัวที่สำคัญผมดูแล้วนะครับน่าจะเป็น ใบนะครับใบตรงนี้เห็นไหมครับจะเป็นคัตเตอร์เลยเห็นไหมครับตรงนี้ คิดว่าตรงนี้แหละครับที่ท่านอยากจะได้เครื่องเซาะร่องที่มีคุณภาพ สูงๆเนี่ยตัวนี้น่าจะรองรับเลยนะครับราคาตัวนี้นี่อาจจะสูงสักนิดนึงแต่ว่าใบนะครับเห็นไหมครับแถมมาให้เนี่ยเป็นใบ เซาะร่องก็ได้หรือว่าจะเป็นการบังใบได้เลยนะครับ ครับสำหรับด้านข้างเนี่ยอันนี้คือรั้วหรือว่า flange สำหรับเดินมือนะครับเราก็ตั้งได้นะครับตรงนี้ก็มีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับล็อก ตรงนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูคือ flange ตัวนี้จะเป็นรั้วตันนะครับแต่ถ้าสมมุติเราเอาใบขึ้นมาเข้ามาอยู่ในรั้วนะครับตรงนี้เนี่ยหรือว่าการบังใบเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยให้มันลึกเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีรั้วที่เขาให้มาด้วยนะครับตรงนี้ ก็คือถอดน็อตตรงนี้นะครับ2ตัวเนี่ยแล้วก็ฝากเข้ากับ รั้วของเขาเนี่ยครับ ครับแล้วก็สอดไขควงเข้ามาในนี้นะครับแล้วก็ไขตรงนี้ รั้วตรงนี้นะครับเราก็ใช้น็อตมันก็จะแนบไปนะครับพอแนบเสร็จเนี่ย รั้วตรงนี้ก็จะเป็นการ เอาใบขึ้นมาได้มากแล้วเห็นไหมครับอันนี้ก็จะกิน cover ใบเข้าไปอันนี้กรณีบางใบนะครับ สำหรับใบคัตเตอร์เนี่ยเราเป็น2ใบนะครับที่เขาแถมมากับเครื่องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเช็คความกว้างของใบก่อนนะครับตัวนี้ เท่าที่ดูนะครับ20 เกือบ21นะครับก็หมายถึงว่าเซาะร่อง สำหรับไม้หนา20หลวมๆนิดๆนะครับ ครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวล็อกตายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ฟังเสียงกันดูนะครับ เสียงก็ไม่ดังมากเท่าไหร่นะครับ สำหรับเครื่องเซาะร่องเนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือตีลิ้นอะไรพวกนี้นะครับแต่ขึ้นอยู่กับใบคัตเตอร์ด้วยนะครับอันนี้ใบคัตเตอร์เป็นหน้ากัดตรงนะครับก็จะเซาะร่องเดี๋ยวผมจะลองเซาะให้ดูสักร่องครับถ้าศูนย์นี่คือเสมอนะครับเดี๋ยวผมเอาลงไปสักเลข3จริงๆก็ถ้าท่านทำงานจริงท่านก็ปรับเอาได้นะครับได้แล้วล็อกนะครับเดี๋ยวผมลองเดินเลยนะครับ เนี่ยแหละครับ สังเกตว่าขี้เลื่อยก็จะพุ่งออกมาทางนี้นะครับเดี๋ยวผมยกมาอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ใบคัตเตอร์ยังใหม่นะครับก็โอเคอยู่นะครับ ครับอันนี้เลข3เนี่ยผมลองเช็คแล้วก็ลงไปประมาณ7มิลนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ตั้งเอาดีกว่าเดี๋ยวผมจะลงไปให้ลึกกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับ มาเลข5เลยนะครับ ตัวร่องที่วัดได้นะครับก็ประมาณ21มิลนะครับ เดี๋ยวลองเสียบสมมติว่าท่านมีไม้ที่ความหนาพอดีกับร่องนะครับอันนี้ผมใส่มาก็เลยจะพอดีอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็จะพอดีพอดีกัน เนี่ยครับ ครับ อันนี้คือการตีร่องนะครับ ทีนี้ถ้าท่านทำไม้ที่หน้าเดียวหรือว่าหนาเนี่ยประมาณ20มิลอันนี้มัน21ถ้าหลวมไป แนะนำนะครับท่านก็ไปหาร้านที่เป็นร้านคัตเตอร์ครับให้เขารับข้างออกนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับมันก็จะได้20สมมุติ 20.2 สมมุตินะครับแล้วไม้ท่าน20มันก็จะพอดีกันเลยนะครับรับข้างนิดนึงนะครับ ครับทีนี้ว่า ถ้าท่านอยากจะซ้อร่องอย่างนี้แหละครับวิ่งกลางแผ่นนี้เลยเพราะว่ารั้วนี่คงไปไม่ถึงแล้วนะครับอันนี้รั้วเนี่ยอย่างเก่งก็ได้ประมาณแค่นี้แหละครับ ห่างตรงนี้ถ้าเรามาซ้อกลางแผ่นหรือว่าไม้เรากว้าง ท่านก็ใช้ รั้วซึ่งเราก็สร้างเองได้นะครับแล้วเราก็บีบแคมหัวท้ายอันนี้ผมจำลองให้ดูนะครับแล้วเราก็ วิ่งไปตาม เหมือนเลื่อยวงเดือนเรานะครับวิ่งไปอย่างเงี้ยแป๊ดไปอย่างเงี้ยอันนี้คือการเซาะร่อง กรณีที่รั้วที่ให้มาไม่พอนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเกลียวไว้ให้เหมือนกันนะครับ4จุดตรงนี้ครับหรือว่าท่านจะติดกับโต๊ะแบบนี้เป็นอะคริลิกเนี่ยนะครับนี่ก็รองรับนะครับท่านก็ติดตั้งได้เลยนะครับถ้าก็เจาะรูยึดนะครับร้อยน็อตให้สุดเลยนะครับใช้น็อตตัวยาวหน่อยเพราะนี้น้ำหนักมันเยอะเหมือนกันนะครับระวังหลุดลงมานะครับตรงนี้ก็เจาะรูร้อยเลยนะครับ ครับคัตเตอร์เขาก็จะมาเป็นแบบใส่มาให้อย่างนี้เลยแต่ถ้าท่านจะเปลี่ยนใบหรือว่าจะถอดเดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับก็ปลดคลายล็อกนะครับแล้วก็ ดึงขึ้นมาถอดฝาครอบออกนะครับ เขาก็จะให้ประแจมา2ตัวนะครับเราก็ตัวเบอร์21เนี่ยล็อกด้านในนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเราก็หมุนออกหมุนออกนี่ก็คือหมุนไปตามทิศทางการหมุนของใบนะครับ นะครับเขาจะใบนะครับแบบนี้นะครับ ตรงนี้เพลานะครับตรงนี้15มิลนะครับก็จะใส่ได้เห็นไหมครับใส่ได้เยอะพอสมควรนะครับครับคอตรงนี้ลึกได้ถึง23มิลเลยนะครับสำหรับคอที่เราจะใส่ ใบข้าวบายได้นะครับ ครับสำหรับตัวปุ่มด้านข้างเนี่ยท่านอาจจะสงสัยว่ามีไว้ทำไมครับตัวนี้ก็มีไว้สำหรับล็อกการ์ดนะครับสำหรับตอนเปลี่ยนใบคัตเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยฮะเขาจะล็อกการ์ดได้ครับเราไม่ต้องมาพะวงเรื่องการ์ดมาบังนะครับเนี่ยฮะ ครับสำหรับตัวคัตเตอร์เนี่ยนะครับเราสามารถเป็นตัวตีลิ้นตัวผู้กับตัวเมียแบบนี้นะครับร่องบางท่านอยากจะเอาไปตีลิ้นผู้เมียอย่างเงี้ยก็ตัวนี้เหมาะนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่เหลือไม่กี่ชุดแล้วนะครับเหลือน้อยแล้วนะครับเป็นของญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ก็เป็น male กับ female คือตัวผู้ตัวเมียนะครับตัวนี้จะเป็นเนี่ยครับตีแล้วได้อันนี้ตีแล้วได้ร่องนะครับ ตัวนี้ตีแล้วได้ เดือยนะครับเนี่ยฮะเป็นครับไม้หนาก็ได้มา 24.5 หรือว่านิ้วหนึ่งตรงนี้นะครับส่วนตัวลิ้นนั่นก็ 6 มิลนะครับ6 มิลก็เหลือเฟือแล้วครับตัวประคับลิ้นตัวนี้ได้ 1 นิ้วไม้บางกว่านี้ก็ได้นะครับเราก็ตั้งให้ center นะครับไม้บางได้ครึ่งนิ้วก็ยังอาจจะตีได้ด้วยซ้ำไปนะครับครับสำหรับรูก็เป็นรูเดียวกัน 15 มิลนะครับอันนี้เดี๋ยวเขาเอาอันนี้คือ คัตเตอร์ของเขาที่ให้มานี้ตัวนี้ของ Makita ติดตัวมานะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ยังเหลืออยู่แต่ไม่เยอะแล้วนะครับนี่ฮะตัวลิ้นผู้เมียเนี่ยครับพอดีนะครับ สำหรับตัวตีลิ้นผู้เมียนะครับ ครับทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนมาเป็นใบเลื่อย วงเดือนตัว 7 นิ้วเนี่ยนะครับ เขาจะให้ตัวฝาประกับมานะครับ2ฝานะครับครับด้านที่เป็นมีแหวน กลึงตรงนี้นะครับมีบ่าด้วยเนี่ยก็คือเอาไว้ด้านในนะครับเนี่ย เราจะใส่อย่างเงี้ยครับแล้วก็ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ใบเข้าไปนะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็ใส่ฝาประกับนะครับ ก็มีฝาประกับหน้าฝาประกับหลังนะครับ แล้วก็ใส่ชุดของเขากลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ น็อตตัวเมียตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะได้ใส่ใบเลื่อยปกตินะครับ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปการอธิบายการนำไปใช้ของเครื่อง 3501N ครับตัวเซาะร่องของ Makita ให้ทั้งใบคัตเตอร์ หรือว่าจะเป็นตัวใบเลื่อยวงเดือนนะครับก็ได้นะครับหรือว่าจะตีร่องผู้เมียอะไรทำนองนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะได้รับประโยชน์นะครับมีจำหน่ายแล้วที่เว็บไซต์ของเรานะครับสำหรับรุ่นนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม